สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว มดเอ็กกับ มาไรเดอร์โอ๊ตกับ เอ่ออุลตร้าแมนครับ มาดูเจ้ามดเอ็กกันก่อนนะครับ ชื่อของมันก็คือ เจ้าแบ็คอาร์เอ็กนะครับ แป๊บหนึ่ง นี่ครับ ก็ ขยับแขน ได้ แล้วก็ตัวครับ มาดูเจ้าอุลตร้าแมนกันก่อนครับ มันเป็นพวกลายนะครับ เจ้าอุลตร้าแมน ก็เหมือนกันครับ ขยับแขนได้ อึบ มาดูมาไรเดอร์โอ๊ตกันครับ มันสวยดีนะครับ ก็ขยับแขนได้เหมือนกันครับ แต่เข็มขัดมัน ไม่ค่อยสวยครับ ดู แต่พวกอย่างอื่นสวยหมดครับ มันก็ลากันไป ด้วย ภาพนี้นะครับ บ๊ายบาย